3ตัวงวดนี้นะครับ3ตัวงวดนี้นะ ใครชอบก็ตามนะทุกคนนะครับมันเอาจริงๆมันไม่ใช่เลขแบบสวยงามอะไรหรอกทุกคนว่าเป็นเลขสวยงามอย่างดอกพี่น้องนะครับนะ ไม่ใช่เลขสวยนะครับมันอาจจะไม่ใช่เลขดังก็ได้ทุกคนเนาะเอาเป็นว่านะครับใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีคุณกัญญาครับผมคุณบางออนด้วยนะ เช็ควันเวลาก่อนเด้อนะครับเช็ควันเวลาว่าตรงพิมพ์คำว่าตรงมานะถ้าเช็คแล้วไม่ตรงพิมพ์คำว่าไม่ตรงเด้อนะครับ สวัสดีจ้า3ตัวนี้นะครับจะเป็น3ตัวในซองนะครับจะเป็นเลข3ตัวในซองนะผมดึงออกมาให้ทุกคนเลยนะครับ ผมดึงออกมาให้ทุกคนเลยนะครับพอดีมันมาวันนี้ประมาณช่วงเที่ยงนะครับ เนาะเลข3ตัวชุดนี้นะครับมาประมาณช่วงเที่ยงนะครับมาปุ๊บนะครับ ผมก็กลัวทุกคนแบบหาซื้อไม่ทัน ผมก็เลยต้องฝ่าวมานะครับเนาะ นะครับแต่พรุ่งนี้นะหมัดเดียวนะครับรับรองนะครับในกลุ่มได้แน่นอนนะ ในกลุ่มได้แน่นอนนะครับ อาจารย์มาแล้วครับผมนะรัฐบาลนะครับรัฐบาลประจำวันที่1กรกฎาคม2564ครับผมรัฐบาล งวดประจำที่1กรกฎาคม2564ครับผมนะ ใครชอบนะครับสำหรับใครที่ชอบเนาะสามารถตามได้นะจ๊ะทุกคนย้ำว่า3ตัวรัฐบาล เป็น3ตัวชุดเดียวกันกับเลขในซองนะครับเนาะ เป็น3ตัวเดียว3ตัวชุดเดียวกันกับเลขในซองนะครับ ใครตามธูปปู่ก็ตามได้นะครับเนาะใครตามธูปปู่ก็ตามได้นะครับสำหรับธูปปู่ที่ผมจุดไปนะครับเนาะใครที่ไม่ทันนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับจิ้มแล้วแจ้งแอดมินแล้วนะครับอย่าลืม แจ้งคนในกลุ่มพร้อมนะครับนะถ้าไม่แจ้งคนในกลุ่มผมไม่รู้นะครับว่าพากันได้แล้วหรือยังนะครับเพราะว่าบางคนก็ได้แล้วนะครับเนาะ รัฐบาลนะจ๊ะรัฐบาลนะ <laughs> เก้าอี้ราคาเท่าไหร่ บ่แม่นครับผมไม่ใช่ไม่ใช่นะคนละประเด็นแล้วครับ นะผมไม่ได้มาขายเก้าอี้เด้อนะครับผมมาขาย ผมมาให้ปล่อยบูชากำไรนะครับเนาะ นะครับเก้าอี้คือคำว่าแชร์นั่นแหละนะครับเนาะ นะครับขอคนละแชร์นะครับก่อนจากกันคืนนี้นะครับ จบคลิปนี้นะครับลบเลยนะครับลงไลฟ์สดนี้ผมขออนุญาตลบเด้อนะครับรัฐบาล1กรกฎาคม2564นะครับใครทันก็ทันนะ หรือใครไม่ทันตกหล่นอะไรตรงไหนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอาจารย์ใจดีจังคะ ครับขอบคุณมากๆเด้อนะครับมาแบ่งปันนะทุกคนเนาะสำหรับใครที่ชอบก็จัดได้นะครับเนาะยังเลาะหาเลยพี่น้องนะครับ ให้เก้าอี้1ตัวค่ะไม่ทันธูปปู่ค่ะนะครับสำหรับใครไม่ทัน3ตัวธูปปู่นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับซึ่งเป็นปู่น้องจอกนะครับเนาะเป็นปู่น้องจอกพี่น้องนะครับเป็นปู่น้องจอกนะครับที่ แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆครับผมนะศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องนะครับทุกวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสของทุกอาทิตย์นะครับนะทุกวันพฤหัสนะครับจะมีหมอลำซิ่งนะครับ หมอลำซิ่งที่เขาเจ้าแบบไปแก้บน ทุกอาทิตย์เลยนะครับนะ ทุกอาทิตย์ครับผมสิมีหมอลำซิ่งเขาเจ้าไปแก้บนพี่น้องนะครับเนาะไปแก้บน ผมก็บ่รู้นะครับว่าเขาจะไปแก้บนเรื่องหยังเนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเนาะศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้องนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันนะก็จิ้มลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมส่งแนวทางธูปปู่ให้นะครับ รัฐบาล1กรกฎาคม2564นะจ๊ะ เลข3ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ดึงบ่ออกพี่น้อง ตัวแรกนะจ๊ะทุกคนตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ3นะจ๊ะทุกคน3นะครับ3นะจ๊ะตัวแรกเป็นเลข3นะทุกคนรัฐบาล3ตัวนะครับ เลขตัวเดียวกันในซองนะครับเลขตัวเดียวกันในซองนะครับนะ ถ้าได้ตัวนี้ไปนะครับนะ ได้3ตัวนี้ไปนะครับนะเข้าใจเลยว่านะครับนะทุกคนเข้าใจเลยว่าเลข3ตัวนี้นะครับเป็น เลขชุดเดียวกันกับเลขในซองนะครับเนาะตัวแรกนะครับ3นะทุกคนนะตัวแรก3นะ ตัวต่อมาครับผม1นะครับ31นะครับ3113นะทุกคน3113คุณบอ คุณบอพี่น้องนะครับ3113คุณบอพี่น้อง คุณไหมเอ่ย นะสำหรับใครต้องการเข้ากลุ่มนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีจ้า3113นะครับ3113นะครับตัวสุดท้ายตัวอะไรทุกคน ตัวสุดท้ายตัวอย่างพี่น้อง นะครับตัวสุดท้ายตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยนะครับตัวสุดท้ายตัวอะไรเอ่ยนะครับ31 31 31 31 316นะจ๊ะ316นะครับใครชอบก็สามารถ เลือกเล่นได้เด้อทุกคนนะครับใครชอบนะครับเนาะมื้ออื่นเช้าลูกยางหา lottery รถพี่น้องนะครับ31 316นะครับ316มันเป็น319 316นะครับ รัฐบาล1กรกฎาคม2564นะครับ316นะจ๊ะ316นะทุกคน316นะครับใครชอบก็สามารถเล่นได้นะครับ มีคนพิมพ์มาใกล้เคียงนะครับ315นะครับ313ก็มีนะครับ นะคุณวิโรจน์นะครับ316นะจ๊ะทุกคนเนาะ รูปธูปปู่นะครับธูปปู่เป็นเลขที่ใกล้เคียงในนี้แหละ เป็นเลขใกล้เคียงในนี้แหละ เกือบจะเหมือนกันเลยนะครับผมบอกเลยธูปปู่ เหมือนนะครับเกือบจะเหมือนเลข3ตัวในซองเลยนะครับผิดแค่ตัวเดียว เอานะ ปูบนไห่บอกไก่เลยนะครับให้ตรงกันเป๊ะๆกับเลขในซองเลยนะครับ ผิดตัวเดียวนะครับ ก็บ่เป๊ะหลายนะครับผิดแค่ตัวเดียวนะจ๊ะ รัฐบาล3ตัว316นะจ๊ะ รัฐบาล3ตัว316ตัดเล่นได้ตัดนะตัดเล่นก็จะประมาณนี้36 3663นะครับ3113นะครับ6116นะครับเนาะตัดเล่นก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับขอให้โชคดีทุกคนนะเดี๋ยวผมไปแล้วเด้อใครชอบแนวทางนี้ขอคำว่าขอบคุณแค่นั้นพอนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนาะสำหรับใครที่สนใจกำไลหินนำโชคนะครับเนาะกำไลหินนำโชคนะครับสามารถ ทักแชทมาได้เด้อทุกคนทักแชทมาได้นะครับ กำไลหินนำโชคนะครับลิงก์ด้านล่างจิ้มแล้วแจ้งแอดมินเข้ากลุ่มได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์ด้านล่างจิ้มแล้วแจ้งแอดมินเข้ากลุ่มได้เลยนะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มรับแนวทางหมัดเดียวรัฐบาลพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ
เทป มันติดเสียง
คุณสำรวยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะทุกคน นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับใครชอบก็แคปไว้นะครับนับ1 ถึง 5ไปแล้ว1 2 3 4 5โอเคจ้า ตามนี้นะ ใครชอบแคปไว้เลยจ้าใครไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะ